ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ท่าทีของทางฝั่งกัมพูชาเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนดู soft ดูละมุนจนน่าตกใจ ขอใช้คำนี้เลยจากที่เคยมีท่าทีค่อนข้างจะแข็งขืนในหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่นเรื่องของทุ่นระเบิดเรื่องของสแกมเมอร์ใช่ไหมคะที่ปฏิเสธมาโดยตลอดไม่มีไม่มีไม่ใช่ไม่มีในเขตเราคุณวางทุ่นระเบิดในเขตตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ไม่ใช่เลย เป็นการยอมรับถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และก็จะร่วมกันแก้ปัญหาทั้งสองฝ่ายเดินไปพร้อมกัน งงไหมงงดิฉันก็งงท่าทีมา soft เลยแต่มันก็ดีไงมันก็ดี
บุ๋มปนัดดายังพูดเองนะครับ กัมพูชาเปลี่ยนจนน่าตกใจ น่าท่าทีกัมพูชาเปลี่ยนไป นะ soft ลงดู soft ลงทันที อะไรก็ยอมไทยทุกอย่างยอมทุกอย่างเลยนะ เจรจาตกลงด้วยดีจะถอนอาวุธหนักจะกู้ระเบิด นี่เป็นไง เป็นอย่างที่แอดมินพูดไว้ไหม แอดมินบอกแล้วไง เปลี่ยนรัฐบาลสงครามจบทันที เชื่อแอดมินนะยัง นะ มันไม่มีอะไรมากหรอกครับไอ้รัฐบาลชุดเนี้ย นะ มันอยากจะโค่นตระกูลชินวัตรก็แค่นั้นแหละ เนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้พรรคก้าวไกลไปเลือกเพื่อไทยอยู่สงครามยังไม่จบนะ มีอีกนะ แต่พอดีไอ้พรรคก้าวไกลมันไปเลือกเสี่ยหนู สงครามก็เลยจบ นะครับเนี่ยเห็นไหม บอกแล้ว นะ คือมันเป็นเรื่องของความเขาเรียกว่าเกรงใจกันพอมันเป็นเกี่ยวดองเกี่ยวพันกัน ฮุนเซนกับไอ้ตระกูลชินเกี่ยวดองเกี่ยวอะไรกันมันก็ไม่เกรงใจกัน มันนึกอยากจะทำอะไรก็ทำเห็นไหม นึกอยากจะยิงก็ยิงนึกอยากจะมันไม่มีความเกรงกลัวแต่พอเปลี่ยนเป็นรัฐบาลใหม่ปุ๊บเป็นไง เห็นไหม นี่บุ๋มปนัดดาพูดเอง นะ คนอยู่ในพื้นที่คนอยู่หน้างานเขายังพูดเอง นี่แหละแอดมินวิเคราะห์อะไรฟันธงอะไรเนี่ย นะ แม่น นะเหมือนจับวาง <laughs> บางคนก็มาดูถูกว่าแอดมินโอ้แอดมินนี่ตื้นเขินนะ แอดมินความคิดตื้นเขิน นะครับ นี่เป็นไงล่ะตื้นเขินไหม นะวัตถุเอ้ย นะ มันไม่มีอะไรยากหรอกครับ นะถ้าเราอ่านเกมออกอ่านอะไรวิเคราะห์อะไรออกนี่มันไม่มีอะไรยากหรอก ก็เดี๋ยวอาจจะมีการเขาเรียกว่า ปักปันเขตแดนนะครับแถวบ้านหนองจานนะแต่ไอการปะทะหนักนี่คงไม่มีละอาจจะมีการปะทะกันเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าปะทะกันเป็นสงครามยิงระเบิดกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มไม่มีหรอก นะครับแต่สมัยหน้าถ้าเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลมีอีกแน่ สงครามมีอีก นะเชื่อแอดมินได้ นะสมัยหน้านะครับถ้าเกิดเพื่อไทยชนะอีกเนี่ยนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าไอ้ตระกูลชินวัตรขึ้นมาเป็นใหญ่เนี่ยนะครับ นะมาอีกสงครามก็มาอีก นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ